อืมโดดเรียนอีกแล้วนะพี่ติดเอฟเบอร์อย่าหาว่าไม่เตือนนะ
ติดองติด F อะไรไม่เคยติดติดแต่ AF ไม่รู้จักไม่รู้จักตอน AF อะรู้จักเปล่า โอ้ยงงงง
นี่ไม่รู้จักใหญ่เลย นี่พี่เปิดบริษัทอะไรอยู่เนี่ย
อ่าอันนั้นนั่นนี่ไงบริษัทจัดให้รับจัดงานทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าหรือว่าเซอร์ไพรส์ภรรยาที่ครบรอบแต่งงานหรือว่าจัดนิทรรศการร้อยแปดพันอย่างเราจัดให้ทุกอย่าง
โห น่าจะไหวเหรอคะพี่บีนทั้งเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ย
อ้าวทำไมจะไม่ไหวไหวสิครับน้องไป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 ดูข้างในดีกว่า โอ้ย
อืม เออเออวันนี้เจออาจารย์ที่ปรึกษาของพี่อ่ะมีอะไรเปล่า
เฮ้ยไม่มีอะไรมั้ง นี่พี่ว่าเราหยุดพูดเรื่องเรียนไว้ก่อนดีกว่า เป็นไงออฟฟิศใหม่พี่
ก็ดีนะคะแต่ว่า ไม่รู้จะมีลูกค้าหลงมาหรือเปล่า
อ้าว พูดอย่างนี้ก็สวยดีครับ
สวยอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย ออกไปเปิดประตูดิต้อนรับหน่อย ไปรู้ดิ
อ้าว อืมเข้ามา
อ้าว อยู่นี่เองเหรอน้ำใส นี่ เราซื้อขนมครกมาฝาก ฝากเกลี้ยงด้วยนะ
นี่เธออย่าบอกนะว่าเธอถ่อมาไกลขนาดนี้เพื่อที่จะเอาขนมมาฝากเราอะ
ส่วนอันนี้ของพี่บีนค่ะ
เอาขอบคุณครับ
เพนรับประกันเลยนะคะว่าพายร้านเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้ยโหไม่ค่อยจะลำเอียงเลยนะที่ของพี่บีน่ะกล่องเบลเลอร์ของเราสองคนแบ่งกันกล่องกระเตี้ยเดียว
แต่ว่ามันเละไปหน่อยนะพอดีเมื่อกี้เราเดินชนป้าที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้เดินไม่ดูตามมาตาเรือ
โอ้ย น่ากินจังเลย ไป
ซื้อมาให้พี่บีนค่ะ
เฮ้ย เที่ยงออกไปเปิดประตูดิ
อะไรเนี่ยน้องรหัสนะไม่ใช่ทาสรหัสใช้อยู่ได้
แล้วจะไปไหม
อืมไป
จริงเลย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมาติดต่อใครครับ
เอ่อ
อ๋อครับ อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ้า นี่ ป้าที่เดินชนหนูเมื่อกี้นี่ ป้าเดินชนไม่ขอโทษเลยนะฮะเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า ต้องมายุ่งนะพี่บีน ถามหน่อยสิป้าเวลาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยเขาเชื่อฟังกันบ้างไหมฮะ
ก็ก็เชื่อนะ
พี่บีนรู้ได้ไง
แม่พี่
เชิญนั่งค่ะคุณแม่ คุณแม่ดูสวยมากเลยนะคะสวยเหมือนที่พี่บีนเคยบอกเลยค่ะสวยสุดพริ้งเลยค่ะ
เหรอ
เชิญเชิญนั่งครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวปัดปัดปัดกันค่ะปัด
นั่งได้นะ
นั่งได้ค่ะตามสบายค่ะ
เมื่อกี้เรียกป้านี่
นี่หลงทางเป็นชั่วโมงเลยครับแม่
ก็ใช่อะสิแท็กซี่อะพาขับรถวนไปวนมากว่าจะถึงกว่าจะหาเจอเนี่ย
เฮ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมไม่บอกผมอ่ะผมจะได้ออกไปรับ
เหรอ แล้วที่ลูกโดน retire เนี่ยไม่เห็นบอกแม่บ้างเลยฮะ
เป็นไรเกี้ยงจะร้องเสียงแมวทำไม
ทำไมแม่คุณ
แม่รู้เรื่องแล้วครับ
รู้ต้องนานแล้ว นี่ยังไงล่ะบีนแล้วคิดจะเปิดบริษัทจริงๆเหรอ
ใครว่าจะเปิดนี่ผมเปิดกิจการแบบไม่เป็นทางการมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแม่
เปิดมาอาทิตย์นึงแล้วเหรอลูกตายแล้วนี่อย่าเปิดเลยนะเชื่อแม่สักเรื่องเหอะคราวที่แล้วก็มัวแต่ทำกิจกรรมจนโดน
อืม
retire เนี่ยลูกคราวนี้จะเปิดบริษัทอีกอย่าเปิดเลยนะแม่ขอละนะ แล้วดูสิเนี่ยเปิดบริษัทแล้วเนี่ยต้องทำงานคนเดียวแล้วมันจะไหวเหรอลูก
เออ ใครว่าผมทำคนเดียวครับ นี่ไงครับพนักงานบริษัทผมสามคนนี่แหละ
เออใช่
ใช่ค่ะใช่ งานหมดเลย
เราไปสมัครตั้งแต่ตอนไหนหรอ เพนกิ่งน้ำใสทำไมอ่ะ
แหม เศรษฐกิจแบบนี้นะ แม่ว่าเปิดบริษัทไปมันก็เท่านั้นแหละจะมีคนมาจ้างเราทำงานเหรอลูก
เฮ้ย ใครว่าไม่มีคนจ้างครับ พรุ่งนี้ผมมีนัดกับลูกค้าแล้วครับ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ถามพนักงานบริษัทผมได้ครับใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ ใช่ถูกต้องพรุ่งนี้เลยค่ะ
โตโต
เออ
พอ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 ไม่ต้องพูด
จ้างเราด้วยเหรอ
แล้วทำไมพี่บีนต้องหลอกคุณแม่ด้วยอะคะ
ว่าพี่เป็นผีไงเล่า
เฮ้ย
ล้อเล่น แค่โดนทายอ่ะแม่พี่ก็ผิดหวังมารอบนึงละ จะถ้ามาห่วงเรื่องงานอีกนี่ไงเล่า แต่ไงอ่ะพี่ก็ต้องทำให้ท่านเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพี่ให้ได้ ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะช่วยเอออตามพี่อ่ะแต่ท่านกลับก็หมดเรื่องแล้ว
ยังไม่หมด เคลียร์เรื่อง retire นี้ก่อนไม่เห็นบอกพวกผมเลย
เฮ้ยไม่เชียงวันหลังแล้วกันนะเยอะเวลา
โอ้ยทำอะไรกันลูกยืนเรียงแถวหน้ากระดานเชียร์เคารพธงชาติเหรอ
ก็ รอแม่เนี่ยครับโอ้โหแม่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมโทรเรียกแท็กซี่ให้ครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรียกแม่เปลี่ยนใจแล้วแม่อยู่ต่อดีกว่ามาหาลูกที่รักทั้งทีนึงอยู่กับลูกนานๆดีกว่าเนาะ
อ๋อดีเลยครับแม่ดีเลยครับเฮ้ยไม่ได้นะครับแม่
พรุ่งนี้ลูกก็นัดประชุมลูกค้าไม่ใช่เหรอลูกเผื่อแม่อยู่เนี่ยแม่จะได้ช่วยอะไรลูกได้ไง
ก็นั่นแหละครับยิ่งไม่ได้เลยครับคือเอ่อห้องอะห้องมันยังไม่เรียบร้อยครับแม่ห้องสกปรกโอ้โหฝุ่นรกรุงรังหนูวิ่งเต็มไปหมดเลยครับปกอย่าอยู่เลย
เอาเหรอ เห็นแม่ไปละ
เอาไปแล้วเหรอคะป้า คุณแม่
ยังไม่ไปหรอกจ้าแค่จะไปซื้อของข้าวของเครื่องใช้ที่นอนหมอนมุ้งเพราะว่าแม่กะว่าจะอยู่ยาว
สบายเลย งานเข้าแล้ว
ง่วงนอนกลับบ้าน
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน
อะไร
อยู่ตรงนี้ก่อนพี่ต้องขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะที่จะช่วยงานพี่ต่อเนี่ย
พี่บีนจะให้พวกเราสามคนช่วยอะไรเหรอคะ
ก็พี่บอกแม่พี่ไปแล้วไงว่าพวกเราอ่ะเป็นพนักงานบริษัทพี่อ่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่บีนจะให้พวกเราโกหกแม่พี่ต่อใช่ไหมคะ ดีเลยค่ะเรื่องโกหกเนี่ยน้ำใสถนัดอยู่แล้ว
เหรอ
ครั้งสุดท้ายนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาหน้าม้าให้พี่เอง